เพราะความสวย
คือความสุข ลักซอคลินิก
สนับสนุนโดย ลักซอคลินิก
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Top Five ซุปตาร์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เรามีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงค่ะ ทั้งมีเรื่องที่น่ายินดี และมีเรื่องที่สูญเสียของคนในวงการบันเทิงด้วยค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า อาลัยซันนี่ยูโฟหลังจากไปอย่างสงบ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดังประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับข่าวการสูญเสียของพี่ซันนี่ยูโฟอดีตบอยแบนด์ชื่อดังอย่างพี่ซันนี่ยูโฟนั่นเองค่ะ ที่หลายคนเนี่ยได้ดูข่าวแล้วก็ได้รู้ข่าวว่าพี่ซันนี่ยูโฟค่ะจากไปด้วยอาการป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ ร่วมด้วยกับอาการโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่แจ้งข่าวเนี่ยคือเพื่อนสนิทร่วมวงอย่างพี่นิกยูโฟนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีการจัดพิธีฌาปนกิจที่วัดเลาพระรามสองนั่นเองค่ะ ตั้งสวดอภิธรรมศพทั้งหมด ห้า คืนค่ะ บรรดาคนในวงการบันเทิงเนี่ยร่วมกันเดินทางไปไว้อาลัยและรดน้ำศพกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งของคนในวงการบันเทิงที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะโดยภายหลังค่ะมีผลชันสูตรศพค่ะว่าพี่ซันนี่ค่ะมีสาเหตุการเสียชีวิตโดยระบุว่าเป็นเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองค่ะ จึงทำให้พี่ซันนี่เนี่ยเกิดอาการช็อกจนหมดสติและเสียชีวิตลงค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ซันนี่ด้วยค่ะกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไปในครั้งนี้ค่ะ อันดับสี่หนิงปณิตาโพสต์เดือดบรรดาลูกดาราพร้อมใจช่วยแม่ ทำเอาหลายๆคนและชาวเน็ตค่ะถึงกับงงกันเลยทีเดียว เมื่อผู้จัดชื่อดังอย่างหนิงปณิตาค่ะออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวอันดับแรกเนี่ยพี่หนิงค่ะเขาได้โพสต์ผ่านสตอรี่ก่อนว่าไม่ได้กินหญ้าค่ะ นั่นก็กลายเป็นทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มงงกันเลยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าต่อมาพี่หนิงค่ะโพสต์ติดๆเลยในอินสตาแกรมเช่นเดียวกันโพสต์ข้อความค่ะว่าสร้างภาพ พี อาร์ จะวงการไหนก็ไม่ต่างกันบางคนอยู่วงการไฮโซแต่ทำตัวยิ่งกว่านั้นพร้อมกับติดแฮชแท็กค่ะว่าแฮชแท็กยอมใจด้วยคนแฮชแท็กทีมหนิงไม่พูดเยอะค่ะก่อนที่จะมีโพสต์ต่อมาค่ะแต่ไม่ใช่โพสต์ของพี่หนิงเป็นโพสต์ของใครสักคนนึงแต่โพสต์เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับพี่หนิงมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะโพสต์ว่า พี อาร์ ตัวเองเก่งนะคะ สมแล้วที่อยู่วงการบันเทิงปรบมือให้เลยค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กยอมใจเลยค่ะทำเอาใครหลายคนถึงกับงงเข้าไปอีกค่ะ หลังจากที่เจอข่าวนี้ ต้องบอกเลยว่าหลายคนเฝ้าติดตามค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่หนิงปณิตากันแน่ จนล่าสุดค่ะได้บังเอิญไปเจอกับหนุ่มเข้มที่งานอีเวนต์ค่ะ ก็เลยได้ถามหนุ่มเข้มลูกรักลูกชายสุดรักของพี่หนิงเนี่ยว่าได้คุยกับพี่หนิงหรือยังเกิดอะไรขึ้น สรุปแล้วหนุ่มเข้มรู้เรื่องหรือเปล่าไปฟังหนุ่มเข้มกันเลยค่ะ
ไม่แน่ใจครับยังยังไม่ได้ถามลึกตื้นหนาบางว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เดี๋ยวจะไปเจอเดี๋ยวจะไปถามอีกทีนึงเรารู้แค่ว่า ถ้าแม่มีปัญหาเราก็ออกมาปกป้องหรือว่าออกมา support ได้มาเบอร์นี้เลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆถ้าเกิดว่าการที่ที่ที่ ที่แม่หนิงจะออกมาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเรื่องอะไร ที่ไม่สบายใจเขาไม่แน่ใจเหมือนกันมันมันมันก็น่าจะมีเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนหรือเปล่าอะไรสะกิดใจเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอถามเขาอีกทีหนึ่งครับว่าว่าใครกันที่มามาสะกิดแม่ได้ขนาดนี้ฮะไอเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันจะโปรโมทละครไหมแต่โปรโมทละครก็ดูแรงอยู่เหมือนกัน เพราะมีทีมมีทีมหนิงอีกทีมหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็พร้อมบวกกับแม่เหมือนกัน แม่แม่ว่าไงผมก็ว่างั้น
อย่างที่หนุ่มเข้มบอกเลยว่าส่วนตัวหนุ่มเข้มเขาก็ยังไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรมากมาย และเขาบอกเขาว่าโทรไปหรือทักไปเนี่ยพี่หนิงไม่ได้มีการบอกอะไรค่ะ แล้วล่าสุดเขาได้มีการไปกินข้าวกันแล้ว แต่ทางหนุ่มเข้มเนี่ยเขายังไม่ได้มีการออกมาอัปเดตค่ะว่าสรุปแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นคือเรื่องอะไรกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนุ่มเข้มบอกว่าพร้อมบวกกับแม่เสมอค่ะ อันดับสามอยู่ให้รักจากให้คิดถึงแจ็คสันหวังลาไทยทิ้งโมเมนต์ไว้เพียบ เรียกได้ว่าการมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้ของพี่แจ็คค่ะ ต้องบอกเลยว่าสะเทือนเมืองไทยสุดๆเลย เหมือนมีสามีแห่งชาติเพิ่มอีกหนึ่งคน เพราะพี่แจ็คเนี่ยตกบรรดาสาวไทยไปเพียบเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมากๆจากความใส่ใจและความแสนดีของพี่แจ็คค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าพี่แจ็คเนี่ยสามารถสร้างซีนประทับใจแล้วก็โมเมนต์ต่างๆเนี่ยไว้ให้แฟนคลับได้คิดถึงกันอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเททำงานตากฝนลุยฝนทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเจอแฟนคลับค่ะ จนโมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นโมเมนต์ล่าสุดที่ใครหลายคนเนี่ยเรียกว่าเป็นช็อตเด็ดเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นซีนที่ประทับใจมากๆนั่นก็คือพี่แจ็คค่ะ ยกมือไหว้แล้วก็คุกเข่าด้วยค่ะ เพื่อที่จะบอกลาแฟนคลับที่มาคอยต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าใครหลายคนประทับใจมากๆ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ที่พี่แจ็คทำแบบนี้หลายคนเนี่ยบอกว่าพี่แจ็คเนี่ยทำแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าเป็นการแสดงความเคารพและก็ความรักต่อแฟนคลับนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะพี่แจ็คก็ได้มีการพูดถึงอากาเซ่และเหล่าแฟนคลับไทยของเขาด้วยค่ะว่าการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมายืนรอรับในวันที่ฝนตกหรือฝนเทลงมาเนี่ยพี่แจ็คเขาสามารถเรียกสิ่งนี้ได้ว่ารักแท้เลยค่ะเรียกได้ว่าคำพูดเนี่ยเอาใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากจะได้ใจบรรดาแฟนคลับไปแล้วเนี่ยบรรดาแฟนคลับที่เป็นชาวดาราของประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าพี่แจ็คเนี่ยเขาได้มีการ take care ดูแลทุกคนเปรียบเสมือนสนิทกันมาแล้วสิบปี เรียกได้ว่าเรียกใจบรรดาแฟนคลับที่เป็นเหล่าดาราหรือว่าซุปตาในเมืองไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสุดท้ายค่ะในวันที่พี่แจ็คเนี่ยต้องเดินทางกลับแล้วเนี่ยก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยค่ะก็ยังยอมลุยฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนทำให้หลายพื้นที่น้ำท่วมค่ะแต่เขาพวกนั้นเนี่ยไม่หวั่นเลยจริงๆค่ะต้องการเดินทางไปส่งศิลปินที่ตัวเองรักเป็นศิลปินในดวงใจกลับบ้านอีกต่างหากเรียกได้ว่าการมาประเทศไทยครั้งนี้ของพี่แจ็คค่ะเป็นการอยู่ให้รักจากไปให้คิดถึงและเฝ้ารอคอยวันที่จะกลับมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ อันดับสองเธอก็ปลื้มฉันก็ปลื้มอิงฟ้าต่อรอวันสอนเต้นให้กันข่าวนี้ค่ะมันเกิดมาจากที่พี่ต่อและอิงฟ้าค่ะเขาได้มีโอกาสบังเอิญไปเจอกันที่งานงานหนึ่งหรือว่าถ่ายรายการรายการหนึ่งค่ะคือเขาได้มีโอกาสถ่ายคลิปและถ่ายรูปร่วมกันค่ะแล้วมันมีคลิปออกมาว่าอิงฟ้าเนี่ยเสียอาการมากๆเมื่อเจอต่อธนภพเกิดอาการเขินและเกร็งมากๆค่ะจนทำให้หลายคนเนี่ยเขาเข้าไปแซวกันนั่นเองและมีโอกาสไปเจอหนุ่มต่อค่ะหนุ่มต่อเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงอิงฟ้าด้วยว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าอิงฟ้าปลื้มแต่ว่าส่วนตัวของพี่ต่อเนี่ยเขาก็ปลื้มอิงฟ้าเหมือนกันแถมยังชมไม่ขาดปากเลยว่าอิงฟ้าเนี่ยสวยและสูงสง่ามากๆเลยทีเดียวค่ะทีนี้เนี่ยพอได้มีโอกาสไปเจออิงฟ้าค่ะก็เลยไปถามว่าอิงฟ้าพี่ต่อเขาบอกว่าเขาปลื้มเรามากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างทางด้านอิงฟ้าค่ะก็บอกว่ารู้สึกว่าเขินและใจฟูมากๆและพี่นักข่าวค่ะเขาได้แซวว่าจะไปสอนเต้นให้พี่ต่อไหมเพราะเขาบอกว่ารอให้อิงฟ้าเนี่ยมาสอนเต้นเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับคนในวงการบันเทิงและหลายคนเนี่ยยังเฝ้ารอวันที่อิงฟ้าไปสอนเต้นพี่ต่อธนภพและมีคลิปท่าเต้นของอิงฟ้าเนี่ยเต้นคู่กันกับพี่ต่อถ้ามีมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะเอามาให้ชมอย่างแน่นอนค่ะ อันดับหนึ่งเก็บตกหลังแต่งเวียร์วิกกี้ feedback เพียบ เดินทางมาถึงข่าวอันดับหนึ่งของสัปดาห์นี้แล้วค่ะหนีไม่พ้นข่าวนี้แน่ๆเป็นข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือข่าวของงานแต่งพี่เวียและภรรยาสาวนอกวงการอย่างคุณวิกกี้นั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่งานแต่งได้จบลงค่ะก็ได้มีคลิปต่างๆบรรยากาศในงานและมีคลิป presentation เนี่ยหลุดมาให้หลายคนเนี่ยได้ชมกันด้วยซึ่งจุดดราม่ามันเกิดขึ้นที่มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์ค่ะกับคำพูดใน presentation ของพี่เวียกับวิกกี้นั่นเองค่ะหลายคนก็เลยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะว่าเป็นการพูดพาดพิงถึงอดีตแฟนสาวหรือเปล่าค่ะจนมีหลายคนค่ะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงถึงขั้นต่อว่าพี่เวียเลยค่ะแล้วก็มีหลายคนเนี่ยออกมาปกป้องสาวเบลล่าอีกด้วยค่ะจึงเกิดกระแสโจมตีนั่นเองต่อมาค่ะพิธีกรชื่อดังอย่างพี่แขกคำ ผกาแล้วก็พี่อั๋นภูวนาถค่ะเขาได้มีโอกาสเนี่ยทำรายการและออกมาดึงสติชาวเน็ตที่กำลังดราม่าเรื่องนี้อยู่ว่าอย่าอินให้มากเกินไปนี่มันคือชีวิตจริงไม่เหมือนกับละครค่ะต่อมาค่ะก็มีข่าวว่าพี่เวียเนี่ยจะฟ้องหลายคนก็จ้องค่ะว่าจะฟ้องชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าจะฟ้องแม่ลีน่าจังที่ออกมาพูดถึงการเลิกราของพี่เวียและเบลล่าค่ะต่อมาแม่ลีน่าจังค่ะเขาได้ออกมาเคลียร์ตัวเองกับสำนักข่าวสำนักหนึ่งค่ะหลังเขารู้ค่ะว่าพี่เวียเนี่ยจ่อฟ้องเขา แม่ลีน่าค่ะเขาก็บอกว่าอย่าไปฟ้องฉันเลยฉันเนี่ยมันแก่แล้วที่ฉันพูดออกไปเนี่ยฉันก็พูดด้วยความจริงฉันไม่ได้ใส่ร้ายแถมแม่ลีน่าจังค่ะยังบอกอีกว่าให้พี่เวียเนี่ยเปิดใจกว้างๆบ้างเพราะแม่ลีน่าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับของเบลล่าเขาหวังดีพี่เวียควรจะภูมิใจที่มีคนเนี่ยรักเบลล่ามากๆต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่หลายคนได้เห็นคลิปนี้ออกไปเนี่ยก็มีบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าหลังจากที่เขาจะไม่ได้ฟ้องแม่ลีเนี่ยกลายเป็นว่าอยากให้เขาฟ้องแล้วเพราะคำพูดดังกล่าวที่แม่ลีน่าจังได้พูดออกมานั่นเองค่ะหลายคนก็มองว่าประโยคนี้ไม่ควรหลุดออกมาจากปากของผู้ใหญ่อย่างแม่ลีน่าจังค่ะยังไงเนี่ยเราต้องมารอดูกันค่ะว่าสรุปแล้วพี่เวียจะฟ้องจริงหรือไม่เพราะมีชาวเน็ตหลายคนออกมา confirm ค่ะว่าพี่เวียเนี่ยจ่อฟ้องจริงๆเพราะตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นั่นเองค่ะถ้ามีมาฟ้องหรือว่าจะออกมาอัปเดตเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตเป็นที่แรกๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวสัปดาห์นี้ถูกใจทุกคนหรือเปล่าหวังว่าทุกคนเนี่ยจะติดตามทุกข่าวที่เรานำมาเสนอให้ชมเลยนะคะและสัปดาห์นี้ค่ะทาง Top Five ซุปตาต้องขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามรายการ Top Five ซุปตาด้วยนะคะมีทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าค่ะทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ YouTube Madame Channel TikTok Instagram แล้วก็ Twitter ทุกๆช่องทางของมาดามเม้าท์เลยค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
เพราะความสวย คือความสุข LuxorClinic
สนับสนุนโดย LuxorClinic